นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นป.6 นะครับเราเจอกัน สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็คือวันอังคารและวันศุกร์นะครับก็จะเจอกันช่องทาง YouTube ทางนี้ได้เลยนะครับนะคราวที่แล้วเราทิ้งท้ายกันเรื่องของสิทธิ ผู้บริโภคแล้วก็สิทธิของ ผู้ใช้แรงงานไปนะครับนะแล้วก็ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะครับซึ่งคลิปนั้นครูก็ มีลิงก์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้พวกเราได้ไปดูไปศึกษากันนะครับเนื่องจากว่าคุณครูทำคลิปไม่ทันนะครับทำคลิปไม่ทันอันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าต้องดูแลหลายชั้นนะครับต้องดูแลหลายชั้นเนาะนะครับอ่ะทีนี้เข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ครับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อใหม่เรื่องใหม่นะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับวันนี้เราขึ้นเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับภูมิศาสตร์นะเรา ได้ทำการเรียนไปแล้วว่าภูมิศาสตร์เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ อะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีนี้นักเรียนครับนักเรียนที่ เข้ามาเรียนแล้วนะครับนักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้วสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะว่า หนูมาเรียนแล้วค่ะครูนะครับเราก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับถ้าไม่อยาก ลงชื่อจริงก็เป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับมีปริศนาคำทายครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระในวันนี้นะครับนักเรียนครับ ภาพต่อไปนี้ครับคือภาพเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวช่วยกันตอบนะครับมาแล้วครับภาพแรกครับ ภาพแรกมาครับช่วยกันตอบครับนี่คือภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ภาพอะไรครับ นะครับภาพนี้นะครับภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทยนะครับแผนที่ประเทศไทยต่อไป สัก3ภาพนะครับวันนี้เอาสัก3ภาพต่อไปครับ นี่เลยครับ ได้คำตอบหรือยังครับ ได้ยังเอ่ย เฉลยนะครับภาพนี้คือภาพถ่ายทางอากาศนะครับภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายมุมสูงนะครับ นะอาจจะขับเครื่องบินนั่งเครื่องบินลงไปนะครับนั่งเครื่องบิน นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปลงมาในแนวดิ่งนะครับเขาเรียกว่าภาพถ่ายทางอากาศนะครับหรือปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นครับไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งเครื่องบินแล้วนะครับเราก็ทำไงครับ โดรนครับเดี๋ยวนี้มีโดรนครับเราก็บินโดรนขึ้นไป บินโดรนขึ้นไปแล้วก็เก็บภาพ บนอากาศลงมานะครับมองเห็นสู่พื้นดินนะครับต่อไปภาพสุดท้ายครับภาพสุดท้ายของวันนี้ตัวนี้คือภาพอะไรครับ ภาพอะไรเอ่ย ได้คำตอบยังครับ ได้ยังเอ่ย ภาพนี้คือภาพถ่ายจากดาวเทียมภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ สรุปครับ สรุป ภาพที่เราดูมาตั้งแต่ภาพแรกจนถึงภาพสุดท้ายเมื่อกี้นี้นะครับมีภาพแผนที่มีภาพ ถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทางดาวเทียมมี3ภาพทีนี้3ภาพนี้นักเรียนพอจะเดาออกหรือยังว่าเนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ใครทราบบ้างแล้วเอ่ย ทราบยังครับนะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ นะครับนี่คือเนื้อหาที่เราจะว่ากันในวันนี้นะครับเพราะว่าแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทางดาวเทียมเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เราจะต้องรู้จักนะครับอ้าวเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมี จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมีอยู่ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับมีอยู่ทั้งหมด4ข้อนะครับมีอะไรบ้างเอาลองอ่านออกเสียงพร้อมกัน อ่านออกเสียงอยู่ที่บ้านคนเดียวนั่นแหละไม่เป็นไรนะครับอ่านออกเสียงเลย อ่านไปนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจในแต่ละข้อว่าเราจะต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อ 1 จบยังครับข้อ 1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของประเทศได้ ครับข้อ2ครับวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมทางสังคมในประเทศได้ ข้อ 3 อธิบายการแปลสภาพธรรมชาติในประเทศไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน และผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ข้อ 4 ครับทำแผนการใช้ทรัพยากรในชุมชนได้ นะครับนี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ครับมีอยู่ทั้งหมด4ข้อ ครับต่อไปครับมาดูครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับความหมายของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับ ความหมายครับความหมายของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษาและค้นคว้าความรู้ด้านภูมิศาสตร์ ครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆครับด้านไหนบ้างครับ เช่นหาทิศทางครับหาทิศเหนือหาทิศใต้หาทิศตะวันออกหาทิศตะวันตกเครื่องมือที่ใช้ในการหาทิศทางก็คืออะไรครับ ทราบไหม อะไรเอ่ยเครื่องมือในการหาทิศทาง เข็มทิศนั่นเองนะครับนะแต่ว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้เรียนนะครับเรื่องเข็มทิศต่อไปครับแหล่งท่องเที่ยว เป็นเครื่องมือที่ใช้หาแหล่งท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เช่นเดียวกันต่อไปครับสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ มีเครื่องมือหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถสำรวจทรัพยากรทางธรรมชาติได้นะครับมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับมีอะไรบ้างนะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วย1ครับนี่แผนผัง แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางดาวเทียมเข็มทิศ GPS นี่ใช่หมดเลยนะครับนะใช่หมดเลยนะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับนะมีเยอะกว่านี้มีอีกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแต่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับมีอะไรครับมีแผนที่นะครับมีแผนที่ มีภาพถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายทางดาวเทียม3หัวข้อพอนะครับ มาดูหัวข้อแรกครับแผนที่ครับแผนที่มีอยู่ทั้งหมด2ลักษณะครับนักเรียนครับแผนที่มีอยู่ทั้งหมด2ลักษณะครับ มาดูลักษณะที่1ครับแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทาง กายภาพ ทางกายภาพคืออะไรเกี่ยวกับอะไรมันเป็นยังไงเกี่ยวกับกายภาพมันคืออะไรยังไม่เข้าใจมาดูกันครับ ลักษณะทางกายภาพครับนี่ลักษณะทางกายภาพ ลักษณะทางกายภาพคือสิ่งที่ปรากฏบนผิวโลกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะไรบ้างครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่น ภูเขา แม่น้ำเกาะ ป่าลมฟ้าอากาศที่ราบสูงนะครับที่ราบลุ่ม นี่ครับเขาเรียกว่าลักษณะทางกายภาพนะครับอันนี้เป็นภาษาทางภูมิศาสตร์นะครับโอเคนะเข้าใจความหมายของคำว่าลักษณะทางกายภาพแล้วนะครับทีนี้มีแผนที่แบบไหนบ้าง ที่เป็นแผนที่ที่ใช้ในลักษณะทางกายภาพนะครับอันที่1ครับ มาครับ อันที่1ครับคือแผนที่ที่แสดงความสูงต่ำของผิวโลกบริเวณประเทศไทย นะครับนะหมายความว่าเป็นแผนที่ที่แสดงลักษณะทางกายภาพ นะครับ ในประเทศไทยนะครับแสดงความสูงแสดงความต่ำแสดงความ ให้เห็นถึงลักษณะภูมิประเทศ แสดงให้เห็นแม่น้ำแสดงให้เห็นป่าไม้นี่แบบนี้ครับแผนที่อันที่1นะครับต่อไปครับ แบบที่2แบบที่2คือแผนที่ ที่แสดงปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยครับ อันนี้เป็นแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพ นะครับสองอย่างนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แผนที่ลักษณะภูมิประเทศ โอเคนะครับ จำให้ดีนะครับแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผนที่ อะไรครับแผนที่บอกลักษณะภูมิประเทศหรือแผนที่ภูมิประเทศนะครับแผนที่ภูมิประเทศ โอเคนะครับนะตัวอย่างครับมาดูตัวอย่างแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพนะครับหรือว่าแผนที่ภูมิประเทศนะครับ นี่ครับผมอันที่1แบบที่1ครับเราเรียกว่าแผนที่ลักษณะภูมิประเทศ โอเคนะครับแบบที่2ครับแบบที่2อันนี้คือแผนที่ที่บอกปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า จะมีสีต่างๆที่กำหนดเอาไว้นะครับมีสีม่วงมีสีฟ้านั่นแสดงให้เห็นถึงว่าพื้นที่ตรงนั้นมีปริมาณน้ำฝนมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนตรงนี้แผนที่ที่บอกลักษณะภูมิประเทศก็จะบอกแค่ไม่กี่เรื่องนะครับนะบอกแค่ความสูงความต่ำบอกแม่น้ำบอกพื้นที่ป่าบอกพื้นที่ราบสูงบอกพื้นที่ราบต่ำนะครับแบบนี้เราเรียกว่าแผนที่ ลักษณะภูมิประเทศ โอเคไหมครับสองอย่างนี้เราเรียกว่าอะไรครับเราเรียกว่าแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะภูมิขอโทษ สองอย่างนี้เราเรียกว่าแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพโอเคไหมครับผ่านนะครับต่อไปครับ ลักษณะข้อที่2ลักษณะข้อที่2ลักษณะข้อที่2ครับลักษณะข้อที่2คือแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคม นะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า ลักษณะทางสังคมก็คือลักษณะสิ่งต่างๆบนผิวโลกที่เกิดจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมา เช่นที่อยู่อาศัยนะครับการตั้งถิ่นฐานเส้นทางคมนาคมพื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรม หมายความว่า เป็นแผนที่ที่ใช้บอก บอกอะไรครับบอกที่อยู่อาศัย บอกที่ตั้งถิ่นฐานบอกเส้นทางคมนาคมบอกพื้นที่การเกษตรนะครับและบอกเขตอุตสาหกรรม นี่คือแผนที่ในลักษณะที่2นะครับนะทีนี้มีแผนที่แบบไหนบ้างนะครับมีแผนที่แบบไหนบ้างนี่ครับแบบที่1อันที่1นะครับแผนที่ที่ใช้แสดงแหล่งเพาะปลูกนะครับพืชสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับในภาพที่ครูเอาขึ้นมาให้ ในภาพที่คุณครูเอาขึ้นมาให้นักเรียนดูนะครับเป็น พืช เศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับพืชหลักของประเทศไทยเลยคืออะไรครับพืชหลัก ได้แก่ข้าวใช่ไหมครับได้แก่ข้าว นะครับ นะมีอ้อยใช่ไหมครับรองลงมาก็ข้าวโพดยางพารามีฝ้ายมีปาล์มน้ำมันมีถั่วเหลืองแล้วก็มีปอ นะครับอันนี้เป็นข้อมูล จากสถิติ เกษตร ของประเทศไทยปีพุทธศักราช 2550 นะครับ นะ แผนที่ ที่แสดงแหล่งเพาะปลูกเพราะฉะนั้นแผนที่ตัวนี้ ก็จะบอกแค่แหล่งเพาะปลูกเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องความสูงความไม่มีภูเขาไม่มีแม่น้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกอย่างเดียวนะครับต่อไปครับ แบบที่2นะครับที่เป็นแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคมนะครับคือ แผนที่แสดงที่ตั้งเขื่อนสำคัญในประเทศไทย ว่าประเทศไทยพื้นที่ตรงไหนมีเขื่อนอะไรบ้างนะครับตั้งอยู่ตรงไหนอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปครับ อันที่3ครับแบบที่3คือแผนที่แสดงเส้นทางสายเอเชียและทางหลวงแผ่นดินสายประธาน หมายความว่าเป็นแผนที่ที่แสดงและบอกเส้นทาง เท่านั้นนะครับว่าถนนเส้นนี้ ไปไหนนะครับถนนเส้นนี้ไปไหน นะครับมีอยู่3ลักษณะ โอเคไหมครับนะแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคมมีอยู่3ลักษณะนะครับลักษณะที่1คือแผนที่ที่ใช้แสดงแหล่งเพาะปลูกนะครับ อันที่2ครับคือแผนที่แสดง เขื่อน สำคัญเพราะเขื่อนก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ แสดงเขื่อนในประเทศไทยนะครับ3ครับแผนที่ที่ แสดงเส้นทางคมนาคมโอเคไหมครับ3ลักษณะนี่คือแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคม3อย่างที่ว่ามา3อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้3อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่ง ได้ว่า แผนที่เฉพาะเรื่อง โอเคนะครับนะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผนที่เฉพาะเรื่องจำไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวมีคำถามท้ายชั่วโมงอ้าว มาดูตัวอย่างครับนี่ตัวอย่างนะครับแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคมครับตัวนี้เป็น แผนที่แสดงแหล่งเพาะปลูกยางพารานักเรียนเห็นไหมครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี จุดที่แสดงบอกแค่ว่าตรงไหนบ้างที่มีการปลูกยางพารา ในประเทศไทยเห็นไหมครับก็จะมีสีมาให้ดูนะครับนะเราก็มาดูสีว่าสีฟ้าหมายถึงอะไรนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกนะครับในเรื่องของ สีตรงนี้ นะครับต่อไปครับตัวอย่างตอนต่อไปอันนี้ครับ อันนี้ครับ เป็นแผนที่เกี่ยวกับอะไรครับอันนี้ เป็นแผนที่เกี่ยวกับอะไรครับ อันนี้เป็นแผนที่แสดงเขื่อนในประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับแต่ละจุดในประเทศไทยมีบอกหมดเลยครับ ภาคเหนือมีเขื่อนอะไรบ้างนะครับ นะภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ มีเขื่อนอะไรบ้าง ภาคตะวันออกมีอะไรบ้างนะครับมีเขื่อนอะไรบ้างนะครับภาคตะวันออกมีไหมมีเขื่อนไหม นะครับภาคตะวันตกมีเขื่อนอะไรบ้างมีบอกหมดเลยนะครับนี่คือแผนที่แสดงเขื่อนในประเทศไทยนะครับ ต่อไปครับต่อไปแผนที่ที่ใช้ ศึกษา นะครับ ต่อไปครับแผนที่ต่อไปอันที่3นะครับนักเรียนเห็นไหมครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามดูนะฮะ นี่คือ แผนที่บอกเส้นทางนะครับแผนที่บอกเส้นทางนะครับเห็นไหมครับ จะมีการบอกเส้นทางครับจากตรงนี้ไปนี้ไปที่ไหนนะครับอันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ให้นักเรียน เห็นภาพนะครับว่า แผนที่ที่บอกเส้นทางนี่ คือลักษณะประมาณนี้ โอเคไหมครับโอเคนะ3อย่างนี้3อย่างนี้ แผนที่ที่บอกเส้นทางนะครับ แผนที่แสดงเขื่อนในประเทศไทยแผนที่แสดงแหล่งเพาะปลูกยางพารา ขอให้เป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับไม่จำเป็นต้องยางพาราก็ได้อะไรก็ได้ นะครับแสดงแหล่งเพาะปลูกข้าวแสดงแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังได้หมดเลยนะครับขอให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมนะครับได้นะครับได้หมดเลยนะครับ มา3อย่างตัวนี้ที่ว่ามานะครับนะที่ว่ามา แผนที่ที่ บอกแหล่งเพาะปลูก แผนที่แสดงเขื่อนในประเทศไทย แผนที่บอกเส้นทาง 3 อย่าง นี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผนที่เฉพาะเรื่อง โอเคไหมครับโอเคนะ ย้อนกลับไปอีกนิดนึง เมื่อกี้คือแผนที่ลักษณะภูมิประเทศ อันนั้นเป็นแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพ โอเคไหมครับ โอเคนะต่อไปครับ จบครับเรื่องแผนที่ นะครับ จบเรื่องแผนที่นะครับ ต่อไปมา ดู ภาพถ่ายบ้างนะครับ นะแผนที่เราจบไปแบบรวดเร็ว สั้นๆ ง่ายๆ ไวๆนะครับ ฟังทันไหมครับ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ เปิดย้อนฟังใหม่นะครับ <laughs> ฟังใหม่นะครับ เปิดย้อนฟังใหม่นะครับ ต่อไปครับภาพถ่ายที่ใช้ศึกษาด้าน ลักษณะทางกายภาพ ลักษณะทางกายภาพเมื่อกี้ คุณครูบอกแล้วนะครับ เป็นภาพถ่ายที่ถ่าย ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ต่างๆนะครับ เช่นเป็นภาพถ่ายของภูเขา ภาพถ่ายของแม่น้ำ ภาพถ่ายของทะเล ภาพถ่ายของที่ราบ ภาพถ่ายหุบเขา ภาพถ่ายเกาะ ถ้าเป็นภาพแบบนี้ ถือว่าเป็นภาพถ่าย ลักษณะทางกายภาพนะครับทีนี้มาดูครับ ดูอันนี้นะครับ ภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์นะครับนะก็คือภาพถ่ายทั่วๆไป อันนี้อธิบายไปแล้วนะครับดู ภาพนี้ครับเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรครับ ภาพภูเขานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ใช้ในการศึกษาลักษณะทางกายภาพเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรครับ ภาพทะเลครับ ถูกต้องครับ นี่คือภาพทะเลนะครับ ต่อไป ภาพนี้ครับ ภาพอะไร เป็นภาพก้อนหินใช่ไหมฮะมีแม่น้ำแล้วก็มีก้อนหิน มีแก่งหินนะครับเป็นภาพก้อนหินนะครับ แบบนี้ 3 ภาพนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ แบบนี้เราเรียกว่าภาพถ่ายที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพครับต่อไปครับ มาพูดถึง ภาพถ่ายทางอากาศบ้างนะครับ ภาพถ่ายทางอากาศครับ เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายจากอากาศยานนะครับ ถ่ายจากไหนครับ ถ่ายจากเครื่องบิน ถ่ายจากบอลลูนนะครับ มีทั้ง ภาพถ่ายที่ถ่ายลงมาในแนวดิ่ง และภาพที่ถ่ายลงมาในแนวเฉียงกับผิวโลก นะครับ ปัจจุบันนี้ เครื่องบิน บอลลูนก็ค่อนข้างที่จะ เป็นการเก็บภาพที่ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าต้องไปหา เช่าเครื่องบินใช่ไหมครับปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนั่นก็คือโดรนครับมีโดรนครับบินโดรนขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพลงมาก็ถือว่าเป็นภาพถ่ายทางอากาศเช่นเดียวกันนะครับอ้าวตัวอย่าง นี่ประมาณนี้ครับแบบนี้เราเรียกว่าภาพถ่ายทางอากาศโอเคนะครับต่อไปครับ ภาพถ่าย จากดาวเทียมนะครับหรือภาพจากดาวเทียม อันนี้เป็นลักษณะยังไงครับ ภาพถ่ายจาก ดาวเทียมนะครับเป็นภาพที่ได้มาจากดาวเทียมซึ่งดาวเทียมเนี่ยจะโคจรอยู่นอกโลกนะครับจะมีการ แปลข้อมูลและก็ส่งสัญญาณมายังพื้นโลกภาพที่ได้ จะเป็นเพียงรัศมีครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณกว้างนะครับอาจจะไม่ใช่พื้นที่จริงๆนะครับนะอันนี้เราเรียกว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมเราไปหาดูได้ที่ไหนครับภาพถ่ายจากดาวเทียมเข้าไปใน Google นะครับเข้าไปใน Google แล้วก็ไปดูที่คำว่า Google Map หรือ Google Earth ก็ได้นะครับอาจจะเป็นโลกนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่า ลักษณะของภาพถ่าย จากดาวเทียมหรือภาพจากดาวเทียมเนี่ย เป็นยังไงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับขึ้นภาพให้ดู อันนี้นี่ครับ เป็น ลักษณะของภาพจากดาวเทียมประมาณนี้นะครับภาพที่นักเรียนเห็นอันนี้คือภาพจากดาวเทียมของเกาะช้างขอโทษ เป็นภาพจากดาวเทียมของ เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีใกล้ๆของเราใกล้ๆเราตรงนี้เองนะครับ เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะครับลักษณะนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าภาพจากดาวเทียมนะครับโอเคครับต่อมาเรียบร้อยครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ สั้นๆเร็วๆรวดเร็วได้ใจความ นะครับ นะผ่านไปครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหา ที่เราเรียนกันนะครับทีนี้มาสรุปครับ มาสรุปเนื้อหาในวันนี้ที่เราเรียนกัน นะครับที่เรียนกันจบไปสรุปเนื้อหาวันนี้ครับหัวข้อที่เราเรียนวันนี้คือ หัวข้ออะไรครับ หัวข้ออะไรครับตั้งแต่ต้นชั่วโมงตั้งแต่ต้นท้ายตั้งแต่ต้นคลิป หัวข้อที่เราเรียนวันนี้คือหัวข้อ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับคำถามข้อที่2ครับ คำถามข้อที่2เครื่องมือทางภูมิศาสตร์มีอะไรบ้าง เครื่องมือทางภูมิศาสตร์มีอะไรบ้างครับ ตอบสิครับ ตอบให้ครูได้ยินด้วย <laughs> นะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ครับประกอบด้วยหนึ่งอะไรครับ แผนที่เรียนไปแล้วนะครับ สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย ต่อไปอะไรครับภาพถ่ายทาง อากาศนะครับภาพถ่ายทางอากาศ ต่อไป ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับหรือภาพจากดาวเทียมหมดหรือยัง หมดยังหมดแล้วนะครับอ้าวต่อไปครับแผนที่ครับนี่แผนที่มีกี่ลักษณะ อะไรบ้าง มี2คำถามนะครับอย่าสับสนนะครับอันนี้มี2คำถามคำถามที่1คือแผนที่มีกี่ลักษณะ มีกี่ลักษณะครับ2ลักษณะ2ลักษณะคืออะไรบ้าง แผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพ โอเคนะครับเราเรียกแผนที่ที่ใช้ในการศึกษาลักษณะทางกายภาพว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แผนที่อะไรครับ แผนที่ ภูมิประเทศโอเคนะแผนที่ภูมิประเทศนะครับต่อไปครับ ลักษณะที่2ลักษณะที่2คือแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทาง สังคม นะครับแผนที่ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคมเราเรียกแผนที่ ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางสังคมอีกอย่างหนึ่งว่า เรียกว่าแผนที่เฉพาะเรื่อง โอเคนะครับ นะแล้วก็มีอะไรอีกครับ ที่เราเรียนไปวันนี้นะครับภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทาง ดาวเทียมนะครับอ่ะจบครับสำหรับเนื้อหาเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากภาระงาน ง่ายๆเลยครับวันนี้นะครับ งานวันนี้ง่ายๆภาระงานครับสรุปเนื้อหา ที่ครูสรุปไว้ให้บนหน้าจอเลยครับ สรุปเนื้อหาที่เรียนวันนี้ว่าเราได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับบนจอตรงนี้เลย นะครับ บนจอตรงนี้เลยแล้วก็ส่งท้ายชั่วโมงนะครับส่งท้ายชั่วโมงอย่าลืมนะครับก่อนที่จะส่งงานทุกครั้งนะครับนักเรียนครับ เขียนใส่กระดาษเขียนใส่สมุด นักเรียนเขียนชื่อให้ด้วยนะครับเขียนชื่อให้ด้วยเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ให้คุณครูด้วยนะครับเพื่อสะดวก รวดเร็วในการตรวจงานให้ นะครับโอเคเนาะตรงนี้นะครับ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันชั่วโมงหน้านะครับเจอกันชั่วโมงหน้าสำหรับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ